ตัว Stormtrak ขับ
Two,
สองนะครับราคา
three into the four.
หนึ่ง ล้านสองแสนหกหมื่นสี่พันบาทนะครับ
Snoop Doggy Dogg and Doctor Dre is at the. It's like this and like that, like this and uh, it's like that, like this and like that and uh, it's like this and like that and like this and uh, Dre came to the mic like a fan.
ทรงแอบแซ่บ คันนี้นะครับ แต่งเพิ่มท่อนะครับเป็นของ HKS นะครับท่อ คู่นะครับขับ สองหรือขับสี่นะครับก็จะเหมือนกันก็คือตัวไฟ
One,
Matrix แอล
two, three into the four.
อี ดี นะครับที่เปลี่ยนยางมา ใหม่เป็นยาง
Snoop Doggy Dogg and Doctor Dre is.
Lenso นะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับทีฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้ทีก็จะมีรถแต่งเรียบๆอีกคันหนึ่งนะครับดูแบบสไตล์แบบดุแต่ว่าเรียบๆเขาเรียกว่าแอบแซบนะครับทรงแอบแซบ นะครับเป็นตัว Stormtrak ขับสองนะครับราคา หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับมาดูกันว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วก็แต่งอะไรไปบ้างนะครับผม ตัว Stormtrak นะครับข้างหน้านี่ก็เดิมๆนะครับผมแล้วก็ตัวขับสองหรือขับสี่นะครับก็จะเหมือนกันก็คือตัวไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับเป็นตัวปรับองศาอัตโนมัตินะครับผมเวลาเราขับสวนเลนกันนะครับก็มันจะดับไฟบางดวงให้นะครับเพื่อที่ไม่ไปแยงตาคนอื่นนะครับแล้วก็เวลาเราเปิดไฟสูงนะครับมีตัว คล้ายๆสปอตไลท์นะครับเปิดติดพร้อมกับไฟสูงเลยนะครับผม แล้วก็มาดูด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะเป็นล้อแม็กนะครับของตัว Stormtrak เนี่ย จะได้ล้อแม็กขนาดยี่สิบนะครับผมเป็นยางตัวที่เปลี่ยนยางมาใหม่เป็นยาง Lenso นะครับ อ่าแล้วก็แม็กของเขาเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เป็นสีแดงๆส้มๆเนี้ยนะก็คือเห็นสัญลักษณ์นี้เมื่อไหร่ก็จะเป็นตัว Stormtrak แน่นอนนะครับแม็กขอบยี่สิบนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับครอบไฟหน้ามีมาให้นะครับแต่งไปเลยนะครับแล้วก็ตัว อ่าตัว ครอบเบ้ามือกันรอยนะครับมีมาให้ทั้งสี่ด้านเลยนะครับตัวนี้ อ่าแล้วก็มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาให้ด้วยนะครับตัว Stormtrak เออ ด้านบนก็จะเป็นตัวราวหลังคานะครับสามารถ อ่าบรรทุกได้จริงนะครับใช้งานได้จริงนะครับ เออของ Stormtrak นี่จะแบบบรรทุกตัวเจ็ตสกีก็ได้นะครับข้างบนเออแล้วก็ตัวราวบันไดนะครับจะมี บั้งนะครับระบายน้ำไว้ให้แล้วก็มีตัวกันลื่นไว้ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็โลโก้ของเขานะครับเป็นอะคริลิกนะครับเป็นคำว่า Stormtrak เป็นเอกลักษณ์สุดๆเลยนะครับผมตัวนี้เออแล้วก็มาดูติดอ่ามาดูพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับคันนี้แต่งเพิ่มอะไรไปนะครับคันนี้นะครับแต่งเพิ่มท่อนะครับเป็นของ HKS นะครับท่อคู่นะครับเดินทั้งเส้นเลยไม่ใช่เป็นปลายท่ออย่างเดียวนะครับเดินทั้งเส้นเลยนะครับเสียงดุดุไปเลยนะครับคันนี้เออเกียร์สิบ speed ดุมากนะครับคันนี้เออแล้วก็มี roller ด้วยนะครับตัว roller เนี่ย ทำให้เวลาเราขนของบรรทุกของนะครับปิดลงมานะครับน้ำฝนไม่เข้านะครับแดดไม่ส่องนะครับคันนี้ สามารถเปิดได้สองที่ก็คือด้านหน้านะครับตรงพวงมาลัยแล้วก็ตัวด้านหลังนะครับ กล้องถอยหลังก็มีมาให้นะครับตรงโลโก้ Ford เลยนะครับโลโก้ Ford ของ Stormtrak เนี่ยมันจะต่างกับตัวอื่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบดำๆเงาๆแบบเขาเรียกว่าหม่นๆเทาเนาะแต่ว่าถ้าเป็นตัว อื่นๆเนี่ยถ้าไม่ใช่ Stormtrak มันจะเป็นสีฟ้านะครับตัวโลโก้นะครับอะคริลิกอันนี้ก็ติดเพิ่มไปให้นะครับตัวคำว่า Ranger นะครับก็ คร่าวๆก็จะมีเท่านี้นะครับของตัว Stormtrak แล้วก็แต่งตัวท่อ HKS นะครับอันนี้แล้วก็เปลี่ยนยางไปนะครับเป็นของ Lenso นะครับก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับถ้าสนใจรถแต่งหล่อๆสวยๆจะดุจะจัดเต็มหรือยังไงก็ติดต่อธีร์ได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า มีอะไรโทรมาได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะให้ดูรอบรถอีกคันหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งไป
One, two, three into the four. Snoop Doggy Dogg and Doctor Dre is at the It's like this and like that and like this and uh, it's like that and like this and like that and uh, it's like this and like that and like this and uh, Dre creep to the mic like a fan.